เข้า ulti มาเข้าเท่าไหร่หนู อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลือดลดแค่นั้นเองอะครับ ulti เกาอะเราดู max เลือดก่อน ฮะ max เลือดอยู่ที่สามแสนสองครับทุกคนดูดิครับ พลังของลุงทวีโก้ยังไง พรืบ ลุงอือหือ อุ้ยโอ้โหสองแสนครับลุงทวีโก้ครับผมเออ เออหนึ่งแสนเข้าไปโอ้โอเคป๋าไม่น่ารอดครับ ปื๊บโอ้โหแสนเอ็ด ป๋าจะยืนอยู่ได้เยี่ยงไร เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมา พี วี พี กันเหมือนเดิมนะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะอยู่กับ พี วี พี ชั้นสูงนะเว้ยทุกคนเพราะว่าในสัปดาห์นี้นะครับมันมี buff พิเศษมันน่าสนใจนะครับคือวันเนี้ยแน่นอนที่มายืนอยู่ตรงนี้ต้องเจอกับลุงทวีโก้แน่นอนครับและวันนี้นะครับลุงทวีโก้จะพาใครมาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่เลยนะครับทีมของลุงทวีโก้นั่นเองนะครับคือผมจะใช้อารมณ์แบบแทนป่าแดงอะทุกคนเออป่าแดงออกป่าแดงนี่ไม่ต้องแล้วก็ใช้เป็นลุงทวีโก้เกาเทอร์แล้วก็อาเธอร์เลยนะครับตอนเนี้ย full passive เลือดแน่นอนนะครับก็พี่เกลือนะครับเพิ่ม passive ก็คือความสามารถด้านพลังชีวิตนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาเธอร์ก็เหมือนกันแต่อาเธอร์เนี่ยจะไม่มอบให้เกาเทอร์แค่นั้นเองแล้วก็ลุงทวีโก้เนี่ยก็พลังชีวิตเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าทีมนี้คือ full ทีมพลังชีวิตอย่างแท้จริงครับทุกคนเออสาเหตุที่ผมใช้เป็นเกาเทอร์นะครับก็คือเกาเทอร์เนี่ยมีใบนะครับมีเพิ่ม rank card นะครับผมอยากขึ้น buff สามอะไรเงี้ยทุกคนเออแล้วเรามาดูกันว่าทีมนี้จะเป็นยังไงครับ full ทีมแดงนะมาเดี๋ยวอาหารที่ผมจะกินนะครับรอบแรกผมขอลองกินเป็นพลังชีวิตก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมอยากลองดู max พลังชีวิตที่เยอะที่สุดของทีมนี้นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะ สามแสนสี่หมื่น โดยประมาณนะครับทุกคนเดี๋ยวดูกันว่าเราจะขึ้น buff สามได้ไหมในรอบนี้ครับไปก็คือมันมี buff พี วี พี สุดพิเศษนั่นก็คือโจมตีเดี่ยวเนี่ยเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละคร R นะครับจะเพิ่ม stat พื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละคร เอส อาร์ จะเพิ่ม stat พื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เกลือกับลุงทวีนะครับก็จะเลือดเยอะมากๆแล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกตินะครับนี่เลยนะครับทุกคนนะอันนี้คือ buff พี วี พี ในสัปดาห์นี้นะ โอเคครับรอบนี้เจอทีม meta ว่ะเฮ้ย แต่ว่าเราได้เปิดก่อน <laughs> ได้เปิดก่อนเฉยทุกคนการที่เราได้เปิดก่อนอย่างนี้นะครับผมคิดว่าผมต้องฆ่าใครสักคนก่อนแล้วกัน คิงก็ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะฆ่าคิงตายนะครับเดี๋ยวให้ลุงทวีเปิดไปเลยอะ เปิดไปชิวๆอะครับทุกคน อือ เรียบร้อยตีเข้าไปสี่หมื่น skill หนึ่งดาวนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับเก็บคิงไปได้มา พอเก็บคิงไปได้แล้วเนี่ยเกาเทอร์เราก็จะใบ้สบายเว้ยก็รอกลัวแค่แบบว้าว buff สามว่ะเอาว่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้น buff สามกันครับแล้วก็มาดูกันว่าเลือดของเราเนี่ยจะเยอะสักแค่ไหนครับโอ้โหโอ้โหใบ้เหรอ ใบ้อะครับอืมก็แค่ใบ้อะเนาะงั้นผมเอาอย่างนี้ครับเพิ่มให้ทุกคนแล้วกันปึ๊บแล้วก็ขึ้น buff สามไว้ครับเพื่อรับแรงกระแทกของเกาเทอร์ นะครับมา อืมเรียบร้อยพอขึ้น buff สามได้แล้วคือ รู้สึกโล่งใจแล้วครับทุกคนตอนนี้นะ skill ลุงทวีโก้เนี่ยมาแบบเป็นใจซะเหลือเกินทุกคนมาดูกันว่าเราจะจัดการได้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าผมจะจัดการลอสเวนว่ะ อืม เข้า ulti มาเข้าเท่าไหร่หนู อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลือดลดแค่นั้นเองอะครับ ulti เขาอะ โอ้โห ดูดิครับทุกคนดัดเหรอครับโอ้โห อย่างนี้ ก็สกิดครับอืมเราสกิดไปก่อนเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเราดู max เลือดก่อน ฮะ max เลือดอยู่ที่สามแสนสองครับทุกคนดูดิครับ พลังของลุงทวีโก้ยังไง เออ โอ้โห โชคดีที่ได้ใบอยู่เว้ย เนี่ยตีแรงด้วยครับลุงทวีโก้มาว่ะรอบนี้ เออเออดัดไม่น่ารอดว่ะ ไม่น่ารอดไปได้ว่ะเอาดิครับ อิมเบโจฮาร์ โอ้โหอุ้ยอุ้ยเมอร์ลินตีเข้าป้าหน้าไอ้หนู ป้า ตีเข้าอยู่นะเนี่ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยเมอร์ลินก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยมา ลุงทวีโก้ฟาดเข้าไปหน่อยดิลุง ปึ๊บอ่าโชว์ไปหน่อยแล้วก็เอ๊ะผมคิดว่าเมอร์ลินไม่น่ารอดนะเนี่ยไปลุงจัดไปครับ ปรึ๊บ ลุงอือหือ อุ้ยโอ้โหสองแสนครับลุงทวีโก้ครับผมเออ เออหนึ่งแสนเข้าไปโอ้ อะไรมันจะรุนแรงปานนั้นนะทุกคนเออ โอเคเกาเทอร์ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับก็เพิ่มให้ลุงทวีโก้ไปครับแล้วก็ ปิดแบบฉวยๆแล้วกันมายังไงเกาก็คงไม่รอดชัวร์ๆครับลุงปิดไปลุง ปื๊บยังไงล่ะ เป็นไงครับ พลังของลุงทวีโก้โอ้โหดูดเลือดสี่หมื่นห้า เย็ดโดอย่างหล่อครับลุง แม่เท่จัดโอเคครับในรอบที่สองเจอกับโอ้โหลอสเวนกับน่าจะป่าเขียวว่ะ โอเคเรายังได้เปิดก่อนครับ เฉยเลยว่ะได้เปิดก่อนเฉยเลยว่ะ อืมเปิดก่อนอย่างนี้เอาเป็น เอาเงี้ยวะลุงฟาดไปดัดจะติดขีปะวะ โอ้ย ฆ่าดัดได้เลยนี่หว่างั้นผมฆ่าดัดเลยครับน่าจะฆ่าได้นะน่าจะน่าจะ เออดัดไม่ขี้โอเคโชคดีไปครับ ปื๊บโอ้ไม่ตายว่ะเพิ่มแรงการ์ดฟรีเสียดายว่ะดัดไม่ตายไม่เป็นไรครับรอบนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับดัดมาว่ะดัดเนี่ยจะต้องดูดเลือดเลยครับโอ้โหแต่มันตีไม่เข้าอะครับคือถึงตีแรงแค่ไหนก็เหมือนตีไม่เข้าอะครับ อืม ว้าวตีอาเธอร์ว่ะไปทางอาเธอร์ว่ะได้ดีครับอาเธอร์ก็ดูดเลือดคืนดีครับเดี๋ยวขึ้น buff สาม turn หน้าแล้วกันเพราะว่าเราจะเรียก ulti ของลุงนะครับมา อาเธอร์จัดการไปให้ชัวร์ๆเลยครับ วืบ ปึ้ง เรียบร้อยรุนแรง อืมต่อไปก็เป็นป่าถูกต้องครับ ชิวๆฮะลิเลียจะมีรถเกียรหรือเปล่านะครับ รอดูกันขึ้น buff สามได้เนี่ยบอกเลยว่าป๋าไม่น่ารอดว่ะป๋าโดนลุงไปทีนึงผมว่าน่าจะน่าจะน็อกว่ะเฮ้ยเนี่ยตีเข้าสี่หมื่นแต่เลือดลดไปแค่นั้นนะทุกคนดูดิ โอ้โหตีเข้าไปเก้าหมื่นแล้วลดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยทุกคนดูดิ
降臨せよ。
เกินไป โอเค ลุงโดนลดเกรดว่ะเราก็ขึ้น buff สามเลยแล้วกันนะครับอ่ะขึ้น buff สามปึ๊บ เฮ้ยแต่ว่าลิเลียจะได้ ulti ว่ะ ยังไงดีวะ อืมเอ้า ช่างมันเลยครับลิเลีย ulti มันจะแรงสักแค่ไหนกันแลกไปเลย นะครับฆ่าไปเลยดีกว่าทุกคน โอเคป๋าไม่น่ารอดครับ ปื๊บโอ้ยแสนเอ็ด ป๋าจะยืนอยู่ได้เยี่ยงไร อือ รุนแรงจัดๆอะพ่อคนเนี้ยบอกเลย อ่ะลิเลียไม่เอ้าเรียบร้อยครับโดน ulti ลุงชัวร์รอบนี้ บึ้ม อุ้ยเบาเกิน ตีก็ไม่เข้าอะครับผมนึกว่าอาเธอร์จะตายแล้วนะเนี่ยทุกคน โอเค ulti ลุงมาแล้วจัดไปลุง ห้ามฮิวไปก่อนลุง เอ้ยพี่อาเธอร์แล้วก็ลุงฟาดไปอ่ะ เดี๋ยวเก็บห้ามฮิวไว้นะครับเพราะว่า เผื่อไม่ตาย ดู ulti ลุงครับบึ้มโอ้สองแสนเออ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆครับ มาแบบจริงจังครับผมอืมเดี๋ยวลิเลียก็ฮิวไม่ได้ครับพอฮิวไม่ได้ก็ก็จบแล้วครับ turn ถัดไปผมก็ใช้ลุง
今ここに降臨せよ。
เก็บเรียบร้อยนะครับ ดูสิเลือดลิเลียมีเท่าไหร่โอ้โหเรียบร้อยแน่นอนเลือดแค่นี้ ไปฟาดฟาดลุงฟาดอย่างเร็วฟาดให้เร็ว บึ้ม ลุงปิดอีกแล้วครับอืม ลุงก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เยสท่าโพสแกแบบ อย่างกับนายแบบอะครับ โอเคครับทุกคนในรอบที่สามครับโอ้โห ทีมนี้ก็หนักเหมือนเดิมแต่ว่าทำไมเราเจอแต่พลังน้อยๆวะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบอกว่าอืมเจอพลังน้อยหรือเปล่าเลยชนะได้อะไรเงี้ยแต่บอกเลยนะว่า เก็บไปหนึ่งก่อนแล้วกันครับจังหวะนี้ปรึ๊บ ปรึ๊บ อืม แล้วก็ตีลิเลียแล้วกันผมว่าเขาลืมใส่ของป่าหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยโอ้โห ฟาดไปทีโอ้โห สงสารป่าเลยครับ โอเคตีลิเลียไปครับ อืมรอบนี้เราเราจะขึ้น buff สามได้หรือเปล่าโอ้โหยังวะยังขึ้น buff สามไม่ได้วะทุกคนคิดไม่ออกวะเอาไงดีวะรอบนี้น่าจะต้องเป็นอาเธอร์วะ อืมอาเธอร์ใบไปก่อนหรือไงดีวะ
今ここに降臨せよ。
โหลดเกตมา อาเธอร์ ulti ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่มีใคร ulti ได้ทีมเรานะครับ โอ้โหโอ้โหอืมแต่เลือดเราเยอะอะครับดัดมายังไงเราก็รับมือได้อะครับตอนเนี้ยห้ามฮิววะห้ามฮิวไปสัก อ่ะอย่างนี้แล้วกันครับ แล้วก็ให้ลุงตีไปแล้วกันอืม เก็บดัดเอาไว้ในใจเธอก่อนแล้วกันนะครับ ให้ลุงตีไปเออแต่ว่าถ้าผมโดน ulti ดัดในบางทีผมอาจจะน็อกเลยก็ได้นะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่าดัดมาวะ
今ここに降臨せよ。
ดัดมาแล้ววะ อืมโดน ulti ดัดน่าจะเจ็บพอสมควรครับ โอ้โห โอ้โหดัดมาแล้วดัดมาแล้วอุ้ย อุ้ยดัดมาแล้วเกาเทอร์ผมไม่น่ารอดว่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าดัด ulti เท่าไหร่เว้ยขอดูหน่อยครับดัด โอ้ย ulti หนึ่ง อาจจะรอดก็ได้นะครับอาจจะนะ <laughs> อาจจะ อ่ะก็ขึ้น buff สามไว้ปรึ๊บเพิ่มความถึกแล้วก็ให้ลุงตีไปอืม อาจจะอาจจะฆ่าลิเลียได้ก็ได้นะครับ ดูว่าจะฆ่าได้หรือเปล่าปรึ๊บแต่เกาเทอร์ผมไม่น่ารอดว่ะ โอ้โหฆ่าไม่ได้ แพ้ธาตุไง โดนสอง ulti ว่ะทุกคนจะรอดได้หรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค ulti ลิเลียมา ขอให้รอดเถอะ
滅亡の歌を歌いましょう。
บึ้มโอ้โหไม่น่ารอดว่ะ ulti ดัดมาอีกผมคิดว่าไม่น่ารอดว่ะทุกคน โหเรียบร้อยเลยไม่น่าประมาทเลยว่ะ บึ้มโอ้ยลุงรอด เฮ้ย เอาดิครับลุงรอดครับ เออโอ้ยเกือบตาย ดูดเลือดก่อนขอดูดเลือดก่อนตอนนี้ดูดเลือดเรามีเยอะครับเอาเป็นว่า ฆ่าไปฆ่าลิเลียวะก็ต้องฆ่าลิเลียแหละอะ แล้วก็ใช้ลุงดูดเลือดอะแล้วก็ตีคิงเว้ย เดี๋ยวดัดแม่งได้คิไม่เอานะครับ โอเคอืม สวยครับอาเธอร์ ลุงดูดเลือดกลับมา อาเธอร์ดูดโอ้อาเธอร์ดูดเลือดมาสามหมื่นโอเค โหดัดโดนคิเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เป็นไรลุงดูดเลือดมาสี่หมื่น แล้วก็ ปาดคิงไปเรียบร้อยครับ ดัตน่าจะฆ่าเราไม่ได้อะโดนแน่นอนอะโดนต้องโดนสัก ulti แน่นอนเลย ปึ๊บปุ๊บเรียบร้อยอย่าออกนะดัตเดี๋ยวขอโดน ulti ก่อนดัตค่อยออก มามาด่วนเลยครับด่วนเลยครับ เราต้องจัดการไปลุงปิดสวยๆดิลุง ฮึบบึ้มโอ้ย ตัวเดียวนะครับเนี่ยถ้าโดนสามตัวก็เกือบสามแสนนะครับ เออ มาครับอาเธอร์ ชนะทีมที่พลังน้อยๆได้เนี่ยดีใจมากครับเป็นอะไรที่ภูมิใจจัดเลย โอเคเอาละครับทุกคนในรอบที่สี่รอบสุดท้ายนะผมขี้เกียจไปทำอาหารเลยอาหารพลังชีวิตหมดนะครับผมก็เลยจะกินเป็นหลบหลีกแทนแล้วกันนะ โอเคครับ จะ work เหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าพลังทีมเราน้อยไงเราอาจจะโดนเปิดก่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องกินหลบหลีกเพื่อให้เราไม่ตายใน turn แรกนะครับมา โอเคโอ้โหมาเจอน่าจะป่าแดงครับ ป่าแดงอลิสหมูครับ มา โหอย่างนี้คือใบ้ง่าย บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยโดนผมใบ้ยับแน่นอนครับ เออแล้วฝ่ายตรงข้ามคือไม่มีถอนด้วยนะเฮ้ยแต่ว่าหมูไงเออว่ะแต่น้องหมูมันมีถอนว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมคิดว่าเราไหวครับทีมนี้นะ มาเจอทีมแปลกซะได้ครับ โอเค แม่ ถอนไปก่อนเอ้า ก็เอาดีครับผมผมขอใช้เป็นอ่ะ ulti เกาเทอร์ก่อนเว้ย ปึ๊บแล้วก็ฟึบไว้แล้วก็ เตรียม buff ไว้แล้วกันครับมา เรียบร้อยครับใบไปโอ้โห การ์ดการ์ดดำหมดเลยครับแต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะมีไอ้นั่นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย skill สองของหมูครับ skill สองของหมูมันจะช่วยให้ล้างนะครับล้าง debuff ได้นะ เพิ่ม buff ด้วยโอ้โห อุ้ยอุ้ยป๋าป๋ามาป๋ามาแรงว่ะใจเย็น เฮ้ยใจเย็นอย่าพึ่ง ไม่เป็นไรลุงแก้แค้นดิลุงลุงบอกลุงจะแก้แค้นให้หลานๆครับจัดไปครับลุง น้องเก่าเราโดนฆ่าว่ะลุงต้องฆ่าอาเธอร์ก่อนเว้ย เพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมันไม่มี buff มันทำอะไรไม่ได้หรอกลุงจัดไป ปื๊บเออ เออลองดูป่าแดงไม่มี buff มันจะอยู่ได้ไหมเอาดิ เอาดิครับ เออ โอ้ย skill ลุงมาโดนใจเหลือเกินทุกคนตอนนี้นะบอกเลย แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่รู้ว่ามีรถเกตหรือเปล่าวะอาจจะมีอาจจะมีหมูอย่าเพิ่ง ulti แล้วเว้ยหมู ใจเย็นนะเว้ยโอ้โหหมู ulti มาว่ะ เอาแล้วเวรกรรมแล้ว เอากลัวลุงว่ะ ฝ่ายตรงข้ามกลัวลุงว่ะทุกคน เอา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 เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วเว้ยต้องฆ่าให้ตายเลือดหมูเท่าไหร่ แสนสองเหรอครับ ไหนมาลองดูดิรวมพลังหน่อยดิ ลุงอาเธอร์พี่เกลือ รวมพลังจัดการหมูหน่อยดิจัดการได้ไหมครับ ปึ้งอุ้ย อย่างนี้คือเห็นแล้วสบายใจ เออเห็นแล้วสบายใจครับผมเฮ้ยพี่เกลือต่อยใครก็ต่อยไปทีเนี้ยป๋า buff หมดยังป๋า ฟิง โอ้โหยังไม่หมดเลยครับ buff ของหมูครับอืมป๋าจะมีลดเกรดไหมนะ โอ้โหป๋ามีลดเกรดว่ะ ก็ไม่เป็นไรครับลดเกรดสามเกรดเลยว่ะ เออ เอาดิครับมา ป๋ามันจะโหดแค่ไหนเชียว เจอลุงหน่อยเป็นไงอะ เอาดิอะ พี่เกลือต่อยต่ออะเอาดิอะมาดิ เออรอดไหมล่ะจะรอดไหมล่ะ ป๋าแดงเหรอพี่เกลือจัดไปพี่เกลือปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย พี่เกลือผมใส่เซตเลือดมาทุกคนเกือบไปแล้วเกือบโดนลุงไปแล้วเออโอ้โหกลัวลุงไงคือถึงต้องฆ่าลุงไง เออคุริงาอันนั้นกระหนงโป้งเลยไง เรียบร้อยครับฝ่ายตรงข้ามก็ฆ่าลุงลงไปเรียบร้อยซึ่ง เราก็ฆ่ามันคืนดีครับ อืม พี่เกลือจะต่อยตายเปล่าวะเนี่ย เลือดเท่าไหร่ สองหมื่นสี่เหรอก็น่าจะตายเลยอะ ซัดไปเลยแล้วกันครับแล้วก็จะได้อันติพี่เกลือด้วยไง โอเคเออ เรียบร้อยครับคิงก็จะโดนอันติแต่ว่าผมก็คิดว่าเราก็จะโดนอันติคิงเจ็บเหมือนกันครับซึ่งเราเอาเป็นกลางโล่พี่เกลือไว้แล้วกัน นะครับ อืมยังเรียกอันติอาเธอร์ไม่ได้อยู่ดีนะครับก็กลางโล่พี่เกลือแล้วกัน แต่ว่าเราลดความสามารถด้านโจมตีไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิงก็จะตีเราไม่แรงเท่าไหร่เว้ย แต่ว่าสองตัวเนี้ยยืนอยู่ด้วยกันน่ะทุกคนคือ มันบวกความสามารถด้านโจมตีอยู่แล้วเอ้ยความสามารถด้านพลังชีวิตอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถึงเลือดเราจะลดเราก็สามารถดูดเลือดกลับคืนมาได้เว้ยเอ้า แล้วคิงไม่ ulti ว่ะ ยังไงเหรอครับคิงรออะไรเหรอครับทดสอบเกราะเลยครับหรือว่าไงหืมคิง นี่ครับ ulti อาเธอร์ รอ ulti อาเธอร์ไง หรือว่ารอ debuff หมดถ้ารอ debuff หมดเนี่ยโดน ulti อาเธอร์ผมแน่นอนนะครับเออเนี่ยอาเธอร์ผมก็ดูดเลือดเต็มแล้วเรียบร้อย โดนอะไรก็ไม่ตายนะครับจังหวะเนี้ยอ่ะเอาดิ ไหนดูหน่อยดิ ulti คิงเต็มก็ไม่ตายอ่ะบอกเลย โอ้ ulti คิงเหรอครับเนี่ยโอ้มันใช่ปะเนี่ยโอ้ ไม่ใช่แล้วโอ้โหต้องกดออกดีครับ ถ้า ulti เจ้าเบาขนาดนั้นก็ก็นั่นแหละกดออกนะเพื่อน โอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาลุงทวีโก้เนี่ยมาลง พี วี พี นะครับพร้อมกับ full ทีมแดงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ลุงทวีโก้เนี่ยเป็นตัวหลักจริงๆนะที่เราเล่นมาเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเป็นตัว damage หลักเลยนะครับเกาเทอร์หรือว่า อาร์เธอร์เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นตัว support แล้วก็เป็นตัว damage รองนะครับ ซึ่งลงตัวทีมนี้เล่นทีมนี้แม่งก็สนุกดีอ่ะ คือเป็นทีมเล่นขำๆได้ครับทุกคนครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ แล้วก็เรามีระบบสมาชิกนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็ลองคลิกดูระบบสมาชิกด้วยก็ได้นะครับ เวลาที่คอมเมนต์ก็จะมีแบบสติ๊กเกอร์ด้านหลังนะครับ ว่าเป็นสมาชิกของช่องเรานะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายโอเคเย้